ครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนผู้ใหญ่สงัดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านแปด ซึ่งเป็นสวนทุเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอพบพระนะครับ ปลูกทุเรียนมาแล้วหลายสิบปีนะครับ มีผลผลิตออกมา ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ปีนี้ก็มาดูแล้วนะครับกำลังจะเป็นดอกจะออกดอก แล้วก็คาดว่าจะเยอะนะครับ ผู้ใหญ่ปลูกตรงนี้ประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
แปลงนี้ มีอยู่ประมาณสองร้อยต้นครับ ก็จะมีสองสายพันธุ์ครับแปลงนี้ก็จะมีหมอนทอง แล้วก็จะมีหลงลับแลครับตอนนี้ก็ให้ผลผลิตทั้ง สองพัน สายพันธุ์แล้วครับ